คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องของการขุดแร่เลเวลสี่กันนะครับ ว่าทำไมเราควรจะมาขุดแร่เลเวลสี่นะครับ สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการขุดแร่เนี่ยมีหลายระดับมาก เราควรที่จะเลือกขุดแร่ระดับไหนดีถึงจะดีที่สุดนะครับ มาชมคลิปนี้กันนะครับ โดยการขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยเราจะมีโอกาสได้แร่ขั้นสูงขึ้นนะครับ อย่างเช่น Bradium เลเวลสองนะครับ Rogue Elunium เลเวลสองนะครับ ซึ่งวัตถุดิบเลเวลสองเนี่ยจะนำไป craft เป็นอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆที่ขั้นสูงขึ้นนะครับ ก็เลยเมื่อเรามีเลเวลขุดแร่เลเวลสี่แล้วเนี่ยก็ควรจะมาขุดแร่ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันทำให้การหาวัตถุดิบในการ craft ของเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราจะมาขุดแร่เลเวลสี่ตอนไหนดีนะครับ ผมแนะนำว่าตอนที่เราอัปเกรดอาวุธเนี่ยไปถึงขั้นเลเวลหกสิบแล้วนะครับหรือตอนที่เรา refine หรือตีบวกเนี่ยทั้งอาวุธและเครื่องประดับแล้วเนี่ยไปถึงบวกสี่ได้แล้วนะฮะ เพราะของที่ได้จากการขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยจะนำไป craft ของเป็นขั้นต่อไปของการอัปเกรดช่วงเลเวลหกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยนะครับ รวมถึงการ refine ในช่วงบวกห้าถึงบวกแปดนะครับ การไปขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยเราก็ไปที่เดิมครับ ที่เดิมที่เราเคยไปขุดแร่เลเวลหนึ่งแต่ว่าจะอยู่คนละโซนกันนะครับ การขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ คลิปนี้ก็เลยมาทดสอบกันด้วยนะครับว่าถ้าเราขุดแร่ หนึ่งพัน stamina ของเลเวลสี่เนี่ยจะได้ของอะไรบ้าง เพราะว่าผมเคยทำคลิปที่ขุดแร่เลเวลหนึ่งเนี่ย หนึ่งพัน stamina ไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าการขุดแร่เลเวลหนึ่งกับขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยของที่ได้มาเนี่ยจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วคุ้มไหมกับการที่เรามาขุดแร่เลเวลสี่นะฮะ ถามว่าทำไมไม่ทำเปรียบเทียบขุดแร่เลเวลสองกับเลเวลสามด้วยนะครับ เนื่องจากว่าขุดแร่เลเวลสองกับสามเนี่ยแร่ที่ได้มาเนี่ยจะไม่ได้ใช้เยอะมากมายนะครับ จะใช้ไปในการอัพขั้นอาวุธของขาวเนี่ยซะมากกว่านะครับ หรือว่าไปเป็นการ craft ของอาวุธสีฟ้านะครับ ซึ่งผมก็เลยข้ามในส่วนนั้นมานะครับ เพราะว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เลยมาเปรียบเทียบการขุดแร่เลเวลหนึ่งกับเลเวลสี่กันนะครับ แล้วมาดูความแตกต่างกันนะครับว่า หนึ่งพัน stamina เนี่ยเราจะได้แร่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์จากการขุดแร่เลเวลสี่นะครับ จะได้แร่มาเยอะมากๆ เนื่องจากว่าการขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยเราจะได้แร่ทั้งหมดตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสี่นะครับ เลเวลสอง เลเวลสาม อะไรพวกนี้ได้มาด้วยนะครับ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่า เอ้ย ถ้าได้แร่อื่นมาด้วยเนี่ยก็ทำให้เราเสียโอกาสได้แร่เลเวลหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาเปรียบเทียบในฐานเดียวกัน จะได้เปรียบเทียบกันได้นะฮะ นี่นะฮะ ก็ได้พวก upgrading metal แล้วก็ Bradium มานะครับ ประมาณนี้นะฮะ และเมื่อเปรียบเทียบในตารางแล้วเนี่ยผมเอาตัวเลขมาใส่ใน Excel แล้วก็นำมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับ โดยผมเนี่ยจะเอาแร่จากการที่เราขุดได้ช่วงเลเวลหนึ่งเนี่ยผสมกันเป็นแร่เลเวลสองให้หมดเลยนะครับ มันจะได้อยู่ในฐานเดียวกัน แล้วก็จะได้เปรียบเทียบจำนวนกันได้นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบทั้งเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยมันเปรียบเทียบกันยากนะครับ เพราะว่าขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยได้ของเลเวลหนึ่งเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับก็เลยเอาแร่เลเวลหนึ่งที่ขุดได้ทั้งหมดเนี่ยมา convert เป็นเลเวลสองให้หมดเลยนะครับ อันไหนที่ convert ไม่ได้ก็เอาไว้อย่างนั้นนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นประมาณนี้นะครับ Upgrading Metal Level สอง นะครับสำหรับการอัปเกรดต่างๆเนี่ยมันจะได้น้อยกว่านิดนึงนะฮะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน Muspellium สำหรับเป็นแร่ในการ Enchant นะครับก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ส่วน Coal Ore นะครับสำหรับเป็นวัตถุดิบในการทำ Oridecon หรือว่า Elunium หรือว่า Bardium นะฮะก็ Level สี่เนี่ยได้ลดลงนะครับ ส่วน Rogue Oridecon นะครับ Level สองเนี่ยเมื่อ Convert เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยครับ Level สี่เนี่ยได้น้อยกว่านะฮะน้อยกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ ส่วน Bradium เนี่ยอันนี้เป็นจุดที่ไฮไลท์มากๆเลยนะครับ Bradium Level สองเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับ ได้มา สิบเจ็ด ก้อนนะครับจากการขุดแร่เลเวลสี่นะฮะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเลเวลหนึ่งเนี่ย สามร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ส่วน Rogue Elunium Level สองนะครับ ก็ได้ไม่แตกต่างกันนะครับ เท่ากันเลยนะฮะ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบวัตถุดิบหลักในการอัปเกรดตัวละครของเราเนี่ย ก็จะพบว่าผลรวมเนี่ยเราได้แร่จากการขุดเลเวลสี่เนี่ยน้อยกว่านะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ว่า ที วี Direct นะครับมักจะชอบพูดว่า เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยเรายังได้แร่อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งแร่เหล่านี้มันยังสามารถนำไปขายในตลาดกลางได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยพวก Iron Ore นะครับ Silver Ore Gold Ore นะครับ Pure Jewel Stone Chaos Jewel Stone นะครับ Blaze Ore แล้วก็หินจิตเงามืดนะครับ ซึ่งส่วนผสมเหล่านี้ก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์ในการที่จะนำไปใช้ในส่วนต่างๆในเกมนะฮะ แต่ว่าอาจจะขายได้ไม่ดีเท่ากับส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับ แต่ก็สามารถนำไปอัพขั้นตัวละครของเราได้เองด้วย รวมถึงขายตลาดกลางได้ด้วยนะฮะ ซึ่งเมื่อรวมทั้งสองกลุ่มแล้วเนี่ย เราจะได้แร่จากการขุดเลเวลสี่เนี่ยเพิ่มขึ้นจากเลเวลหนึ่งนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกในจุดที่ไฮไลท์ไปนะครับ ก็คือเราได้ Bradium เลเวลสองเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมได้ Bradium เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้นะฮะ ดังนั้นก็เลยคิดว่าการที่เราได้ Bradium เลเวลสองเพิ่มขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะฮะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่ตีบวกเครื่องประดับแล้วเนี่ยไปถึงบวกสี่แล้วนะฮะ เพราะว่า Bradium เลเวลสองเนี่ยมันจะเป็นวัตถุดิบในการทำ Enrich Bradium นะครับ ซึ่งเป็นส่วนผสมในการที่จะ refine ขั้นบวกห้าบวกหกของเครื่องประดับนั่นเองนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับ การขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยได้ Oridecon เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ใครที่จะเน้นบวกอาวุธเนี่ยอาจจะลองพิจารณาเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าการขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยมันคุ้มกว่าหรือเปล่านะฮะ ซึ่งการบวกห้าบวกหกอาวุธเนี่ยมันใช้ Enrich Oridecon ใช่ไหมครับ ซึ่งมันบวกยากมากๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดไม่ดวงดีจริงๆเนี่ยโอ้โหบวกแบบเสียหายหลายแสนคริสตัลเลยนะฮะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นคลิปสำหรับการทดสอบนะครับ ว่าการขุดแร่เลเวลสี่เนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการขุดแร่เลเวลหนึ่งนะฮะ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ